อุ้ย ไอ้รูปหล่อนี่ใครกันเนี่ย Yo welcome back to my video นะครับผมอยู่กับผม Folk World และคลิปนี้ก็อยู่ตัว Felix นะครับผมสุดหล่อนะโคตรหล่อเลยมันมีหนวดแล้วใส่แว่นอย่างเงี้ยตรงนี้มันหล่อมากนะครับ perk แรกที่ผมจะมาอธิบายคือ perk Built to Last นั่นเองอะเมื่อของ item เราหมดเราก็เข้าตู้ craft ทันทีนะใช้เวลาทั้งหมดกี่วิไม่รู้นะเดี๋ยวจะขึ้นใส่ไว้ให้แล้วกัน และ perk ต่อมาก็จะเป็น perk ที่เห็นออร่าเครื่องแบบนี้เนี่ยในระยะ 32 เมตร แล้วเพื่อนกูล้มแล้วไง ชื่อ perk ชื่อว่าอะไร Visionary นะครับก็คือเราจะเห็นเครื่องในระยะ 32 เมตร ซึ่งมันก็ดีนะครับ ไม่รู้ว่า <laughs> มันช่วยมือใหม่ได้แหละมั้งแต่ว่าถ้ามือใหม่เนี่ยใช้ perk Deja Vu น่าจะเข้าท่ากว่านะ perk สุดท้ายก็จะเป็นDesperate Measure ท่านแหละครับ ถ้าอ่านผิดอ่านถูกขอไป ก็คือเวลาเพื่อนเราโดน hook หรือเพื่อนเราเจ็บหรืออะไรเงี้ยมันก็จะบวกความเร็วความในการฮิวนะครับเป็น 14% นะครับแล้วก็ช่วยเพื่อนเร็วด้วยนะครับ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวทำให้ดู อันนี้ก็พูดติดติดขัดขัดนิดหน่อยนะ เหมือนเราจะเจอ Ghostface เนี่ยเราช่วยเร็วด้วย แล้วเราก็ฮิวเร็วด้วยนะ ดูดูดู 14%นะ เอาง่ายๆนะ เมื่อมีคนเจ็บยิ่งคนเจ็บเยอะเรายิ่งฮิวเร็วนะครับ perk เนี้ยมันค่อนข้างที่จะแก้ทางแบบสถานการณ์ที่แบบว่าเออเราเจ็บสี่ทุกคนได้ โอเค อธิบาย perk ครบแล้วเราก็จะมาเล่นกันดีกว่า แต่ว่าตัวหล่อมากเลยนะ แล้วมีchallenge จากคุณแอนเซนเซอร์นะเขาบอกว่าให้ลงหลุมทุกตา ขอตาเดียวได้ไหมไม่ใช่ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเขาบอกทุกตาหรือเปล่า แต่ว่าตาเนี่ยเราจะมาลงหลุมโชว์กันดีกว่านะใช่ไหมเหมือนเมกโทมัสนี่น่าจะเป็นตัวตึงนะ ผมเชียร์ เพื่อนเราขอไม้ เอ้ยไม่ใช่ขอหน้าต่าง แล้วไปเปิดตู้เฉย What the hell แล้วมาเสาร์นี้ปะเสาร์นี้ด้วย เอาเวแล้วมาอยู่ตรงนี้เฉยเลยนะฮะเราต้องให้เขาเลิกไล่ เดี๋ยวเราจะไปช่วยนะ เหมือนเขาจะเฝ้าแล้วปะน่าจะต้อง trade แล้วแหละจังหวะเนี้ยโอเคน่าจะ trade แล้วคงต้องเป็นแบบนั้น trade เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคชิบหายแล้วเหมือนเขาจะซ้ำเมคเปล่าวะชิบหายแล้วเดี๋ยวเรารีบฮิวแล้วรีบไป body block ก่อนโอเคแล้วล่าคอ body block ให้ละเดี๋ยวเราจะตามไปนะขี่ลาล่าคอฟโดนแทนลาล่าคอฟโดนอุ้มแต่เครื่องจะเสร็จแล้วอะแต่ก็เสียวๆ no one เหมือนกัน เดี๋ยวเราแอบตรงนี้เลย เนียนๆจังหวะชาวบ้านไง จังหวะชาวบ้านโอ้ช่วยโคตรเร็วอะดูดิแป๊บเดียวเสร็จแล้วเหมือนเขาจะตามมาอันนี้หลอกหลอกเฮ้ยเราไล่คนเดิมไงเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราช่วยได้นะเราฮิวเร็วอยู่แล้วเออโอเคตอนนี้กล่องพยาบาลเราหมดแล้วใช่ไหมเราจะไปเข้าตู้กันนะเพื่อที่จะเติมของนั่นเองเข้าตู้เลยนะตอนนี้ก็มีเสียงงัดงงงัดแงะนะซ่อมกงซ่อมของไม่ใช่นะอันนี้ผมใส่ sound effect เอง <laughs> ไม่มีหรอกเอาเราช่วยกันอย่างเร็วโอ้ผมไวลาลาคอไม่น่ารอดละโอ้ไม่รอดหมดเลยปะเนี่ยจะตายกันหมดนะเด็โอเคแต่มีเพื่อนคนหนึ่งเราเพื่อนโดนตี โอเคเราต้องช่วยเพื่อนคนนี้แล้ว อะไรเพื่อน โอเคเขาต้องตีเรานะเขาต้องไล่เราละตอนเนี้ย อันแน่อันแน่ ไม่ได้นะไม่ได้นะ
ส่งพวกมันไปคุยกับรากมะม่วง
โอเคเราต้องออกแล้วแต่เพื่อนน่าจะไปออกอีกประตูหนึ่งปะ achievement ผ่านแล้วด้วย Welcome to the game โอ้โห ไอ้ใครเอามาไม่ใช่ผมนะผมเอาเค้กมาอันนี้ของผมแต่อันเนี้ยของใครไม่รู้โอ้แล้วเราอยู่กับ The Game อีกแล้วนะครับทั้งชีวิตผมก็พัวพันอยู่กับด่านนี้แหละครับไม่ไปไหนเลย <laughs> ว่าไงรอ ผมก็รอเหมือนกันแล้วตัวอะไรอะ ตัวหมานะครับ เพื่อนทำไมติ่มกันหมดเลยอะเพื่อนเหมือนกลัวอะไรกันนะไปปั่นไฟแต่ perk Visionary ก็ดีอยู่นะครับก็คือเราเห็นออร่าเครื่องใช่ไหมเราไม่รู้เครื่องอยู่ไหนแล้วก็เอา perk นี้มาก็ได้นะแต่แนะนำนะเอาเดจาวูมาดีกว่านะครับจะเห็น3เครื่องแล้วก็ปั่นเครื่องเร็วด้วยแล้วเฟิงหมินกูตายเหมือนคนนี้เขาจะช่ำหมาด้วยไงแต่ไม่เป็นไรฮะ1คน1เครื่องแต่เสาขาวจะมีหรือเปล่ามาลุ้นกันภายใน3 2เพื่อนกูลุกกูก็ลุกอ่ะโอ้โหหน้าขนาดนี้น่าจะเสาขาว เอาดิหนีดิ รออะไร โอ้ตรงนี้มีไม้สวยเข้านี่ก่อน โอเค save ไม้ก่อนนะเพราะว่าคลิปที่แล้วผมรู้สึกว่าตัวเองเล่นไม้เยอะมากผมพยายามงกไม้ก่อน โอเค ปรับ save แล้วอันนี้เรามาเล่นที่อื่นได้ปล่อยแมนนี้ไปก่อน แมนนี้ไม้ดี เพราะฉะนั้นเราไปไม้อื่นแต่เหมือนเราต้องกลับไม้เดิมไม้มาไม้นี้มีไม้ save ด้วยฮะ โอ้โหคุณพี่ครับ คุณพี่รอไม้แบบนี้ผมวนยับยับนะ โอเค วนที่เดิมเหมือนกัน โดนหน้าต่างเลย อุ้ยโดนชิบหายแล้ว เหมือนเขาจะไม่มีกั้นหน้าต่าง เอ้ามาตรงนี้เลยเมื่อไหร่ โอ้โห เมื่อกี้เรางงนะแต่ killer ก็งง โอเค เอาชิบหายมันบล็อกเร็วจังวะอะไรเขาอยู่ไหนวะ เอาข้างนอกต่างคนต่างงง แย่ละ โอเค โหหนืดหนืดหนืดจริง หนืดจริงจัง โอ้โห สวยฮะ ตอนนี้เหลือ2เครื่อง เพื่อนกูปั่นกันยับเลย ถือว่าเราใช้ไม้น้อยเอาเดี๋ยว What the hell สุดหล่อส่องไฟฉายแบบใด โรตีพร้อมห่อสุดหล่อพร้อมยังครับ โอเคครับ แล้วเพื่อนกูช่วยแบบนี้เลย เขาน่าจะไล่คนใหม่ใช่ไหม งั้นเราฮิวเลย ตอนนี้เหลือ1เครื่อง <laughs> killer กู1คน1เครื่องของจริง เอ้าแล้วเพื่อนล้ม
ขอสาบแช่งนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกิน <laughs> เดี๋ยว เขาอยู่ที่เดิมทำไมเขาเดินเร็วแปลกๆวะทุกคน แย่ละ
เฮ้ยชุดพูด มึงมานี่
ยอมโดนไปก่อนนะ <laughs> ดู หมาโคตรน่ารักทุกคน มาหิวเลยโรตีพร้อมห่อสุดหล่อพร้อมยังครับแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Dead by ที่ผมเล่นอยู่นะมันไม่มีโรตีนะเกมนี้ เขามาเจอเราละ ตรงนี้มีไม้ปะ เฮ้ยเราเล่นไปแล้วเนี่ยเหลือไม้อนามัยนี้ปะ เอ้ไม้นี้ยังอยู่นะแต่เราไปเล่นที่อื่นดีกว่าเราเดินฉีกยาวๆเลย <laughs> เอาหมาชนหมาชน เอ้าแล้วโถมาโบ๊ะเฉย ข้างหน้ามีไม้อยู่ชิวๆไป What the dog do bro โอเคโอ้เพื่อน Expecto Patrola ขอบคุณมากเขาน่าจะเล่นแต่ผมแล้วว่ะตอนนี้ เพื่อนฝากลงมาแล้ว แล้วเพื่อนกูก็สวยแล้วเพื่อนกูรีบปั่นกันเกิน แล้ว killer โดนแฟด โอ้เกือบกดไม่โดนแล้วเมื่อกี้โอเคตอนนี้ของเรายังไม่หมดนะเนี่ยโอเคมาเพื่อนมาเราฮิวเร็วอยู่ละโอเคเดี๋ยวเราเข้าตู้ไปเติมของก่อนโอเคเข้าตู้เติมของก่อนมาของฟูนะโหใช้ได้ไม่อั้นโคตรโกง perk นี้ออกครั้งแรกผมใช้โคตรบ่อย เดี๋ยว แล้วเหมือนจะไล่เฟิงหมินแทนละเฟิงหมินล่วงทำอะไรกันนะตรงนั้นน่ะเห็นนะ อ๋อหาไม่เจอ เพื่อนอะไรของมึงเนี่ย กูช่วยไม่ได้เนี่ยเอ้าชิบหายกันหมดนะอย่างเงี้ยคือช่วยไม่ได้แล้วทิ้ง อย่างเดียวเพราะว่ามันโซมามันไม่ได้อยู่ด้านล่างรอไงเฟิงหมินนะครับเสียสละอีกแล้ว เราออกกันไม่รอเลย ไปก่อนไปก่อน <laughs> เดี๋ยวโดนหมาลากมาตอนนี้เราก็เอาไฟฉายมาโอ้เหมือนจะเป็นน้องหมาอีกแล้วหรือเปล่า เราเดินไปไหนกันนะเอาเดินไปหาผีกันเฉยเลย โอ้โหสาวขาวก็มา โอเคเขาน่าจะไล่เรานะ เราแบบเราแบบทำเชิงเซียนนิดนึง เอาเวน หมาไหลหมาพาไหลหน่อยหมาโอเค หมามันพาเราไหลได้นะครับ โอเค ผมคิดออกแล้ว
หายตัว
คราวหน้าเขียนการ์ตูนโป๊มาสิครับ อยากดูผู้หญิงแก้ผ้าผมหื่น
แล้วผมแข็งไง เอาเสร็จเลย ฮัลโหลพี่ครับพี่ต้องเดินวนครับ <laughs> พี่ต้องเดินวน เอาเวน นำมาเล่น ไม้ไม่มีเลยนี่หว่า เอ้าว่าโทษแล้วมันวิ่งมา <laughs> ดักหน้าผมเฉย
งั้นต้องดุดันไม่เกรงใจใคร
มันเดินเร็วเนี่ยลืมเลย เฮ้ยโดนอีกแล้ว หมานี่ก็กัดเก่งเหลือเกิน อะไรอะไรอะไรอย่านะน้องหมา เราสามารถส่องหมาได้ป่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน ผมแอคเลียวเขายังไล่ลุงเอสอยู่เองนะ
We do not care.
ลุงเอสไปเลย เอาลุงเอสไป <laughs> เดินไปไหนของเองอะ เฮ้ยโอ้โห อุ้มอย่างแบบนั้นเลยเหรอถ้าอุ้มแบบเมื่อกี้ถ้าผมเดินไปสักหน่อยนะคือผมส่องไฟฉายช่วยเพื่อนได้ละ ผมเนียน
Hmm.
มันไม่เนียนแล้วไง ไม่รู้ว่าจะแคมหรือเปล่านะ น่าจะแคมแล้วมั้งเดี๋ยวเรามาเปิดประตูนี้ก่อน เนี่ยเขาเฝ้าอย่างนี้เลยเหรอ ช่วยเร็ว โอ้โหเพื่อนวิ่งคนละฝั่งกันเลยเรียบร้อยเพื่อนกูไปละ
บ๊ายบายนะครับ FC
ตั้งแต่ที่ผมอัดคลิปมาผมก็ลืมเลยว่าคุณเอเซนเซอร์ให้โจทย์ผมมานี่หว่าว่าต้องลงหลุมให้ได้โอเคมาเดี๋ยวตานี้เราจะลงหลุมกันให้ได้นะ เจอเดอะไบโอเคมาถือว่าตานี้เราตึงมือพอสมควร โอเคอันนี้เราปล่อยเอาไปก่อน นี่เรามาบ้านเล็ก อ๋อ What ผมกดเฟซบาร์แล้วนุ้ย ผมยังมีขวดม่วงอยู่ โอเคขออนุญาตไปบ้านเล็กแป๊บเพราะว่าผมต้องลงหลุม ไปได้ปะวะ แย่แล้วอย่างเงี้ย เอ้าวืดเฉย
อีกทีวืดวืด
เอาวืดอีกแล้ว
I got you, fam.
โอเคเพื่อนบล็อกให้อยู่ เพื่อนโอเคขอบคุณมากโอ้แต่ตรงนี้ basement ด้วยวะ เดี๋ยวผมต้องอยู่นี่ ผมอยากลงหลุมมาดิ คุณเอ็นเซนเซอร์ครับผมคาดว่า จะลงหลุมได้หรือไม่ก็ไม่รู้เพื่อนไปเลย กูจะลงหลุมเดี๋ยวเราไปรอบ้านเล็กฮะเพื่อนน่าจะรู้งานเพื่อนมาออกไปเลยสิเพื่อนมาไหมเนี่ยออกไปเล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 ยกูจะลงหลุมกูมี quest อ้าวเวละเพื่อนกูเอ้ยมีเกล่าอีกคนนึงออกหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลงหลุม ออกเพื่อนพีทกู คุณเอ็นเซนเซอร์ครับถือว่าผมลงหลุมนะครับ ถือว่าผมลงหลุมได้โอเคนะถือว่าผมทำ quest คุณเสร็จแล้ว <laughs> ได้ขออันนี้นับนะนับ
I smell pennies.
โอ้โหเชี่ยแม่งบิงตึงใช่ไหม
Another one. Another one.
ไหนวะ
Nope.
Hello? ไอ้เชี่ยแม่งวิ่งมาถูกทางด้วย ผมจะทำยังไงดี ไม่มีนะข้างล่างไม่มีหลุมเตรียมตัวตายแล้วตอนนั้น ผมมอบแล้ว นึกถึงหน้าลิงนั้นไหม เคยเจอหน้าลิงเออหน้าแบบนั้นเลยผมยอมแพ้ว่ะไม่ไหวเอ้ยอย่าเพิ่งยอมดิสู้เปล่าสู้ตายก็มา เอ้าจะรอดก็รอดเลย <laughs> คุณดูเซตเขานะ และดูเซตผม โอ้ โอ้ยหิวน้ำจังเลยอ่ะเปิดกระติกกินอะไรมีอะไรกินเนี่ย เหมือนจะมีแซนด์วิช มันจะมีโอ้โหน้ำโค้ก เลิกเล่นเถอะ <laughs> เหมือนเราจะเจอกับตัวกระตุยนะครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงฮึ่มนิดนึง แล้วผมเอาเฟืองแดงมาไงกดเลยเฮ้ย เหมือนจะไม่ใช่กระต่ายแล้วครับเป็น Nurse อะ เป็น Nurse อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมเซียนผมเซียนไม่ต้องบอกว่าผมดูช่องใครมาผมเซียนแน่นอนจุก Nurse อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมัน blink cooldown ไอ้ blink delay แบบนั้นได้ด้วยเหรอเท่อะ ผมจุก Nurse ไม่เป็นด้วยนะแล้วก็เอ้ยผมจุกเป็น ใครบอกจุกไม่เป็น นี่ผมดูช่องนั้นมาบ่อยแน่เลยช่องอะไรนะขอบขอบอะไรนะเดี๋ยวขอจุกกันขอจุกกัน ปัดโถไอ้วิ่งอยู่กับที่ไอ้นี่มันเซียน เนื้อชุดดำนี่มันเซียนว่ะไฟฉายเพื่อนอ๋อไม่มีเฮ้ย ถอนเสาอะแล้วมันถอนเสาทุกคน เอาถอนไม่ทัน ไม่ว่าแปลว่าน่าจะเอากล่องปั่นเครื่องมานะ โอ้โหแล้วมาหาเราอย่างนี้อีกเหรอฮะ โอเคเข้าโรงหนังต่อฮะมาอยากดูหนังเรื่องอะไรครับ Forrest Gump กำลังฉายเพื่อน วิ่งไปเลยฮะอยากจะสวนนะแต่แบบ โอ้โหแล้วเขาไม่คิดว่าผมใจนี่บ้างเหรอ โอ้โหแล้วซวยจัดเพื่อน มี Nowhere to hide ปะวะ1 2 3มีดิ มีดิรออะไรอ่ะนั่นไงไปไล่คนอื่นละตอนแรกเขาจะไล่เรานะเมื่อกี้เดี๋ยวปั่นกันยับไง เพื่อนมึงเฮ้ยมึงแอบตู้หมดเลยหรือ โอ้เพื่อนต้องมีแล้วว่าโดดตู้อ่ะเพื่อนขอลองโดดตู้เพื่อนโดดตู้ สวย แฟดด้วย <laughs> สวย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  I love you แย่ละ โอ้ต้องล้มตรงไม้อะถ้าผมจะล้มอะ สวย โอ้เพื่อน help เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเอ้ยไม่เอาดิผมเตรียมโดนจับคอแล้วโอ้โห เมื่อกี้ Nurse มันเวอร์เกินนะตาเมื่อกี้ <laughs> โอ้โหแล้วมัน Nurse อีกรอบนึงอะโอเคมารอบนี้ผมจะแก้มือนะเขาน่าจะมี9วิวะตานี้ เราวิ่งเหมือนกันมีจริงมีจริง มันมีจริงที่ไหนเพื่อนเล่นดนตรีกันดีกว่านะเพื่อนนะ เล่นด้วยขนเพื่อนแล้วกูลากมา เพื่อน มันเหมือนเล่นดนตรี แล้วกูแอบ เพื่อนอย่าขายกู เอาจริงดิเพื่อน เพื่อนไอ้ยี่มาเจอกู <laughs> มันไม่เจอมึงเพื่อน เพื่อนเอลเพื่อนอยากหนีเข้าตู้แบบนั้นดิคือแบบมันไม่ใช่โหแล้วเขาไม่บิงเมื่อไหร่จะบิง โอเคจาก AIA นะครับผมเฮ้ยเขาไม่ได้สปอนเซอร์ <laughs> โอ้ Nowhere to hide เปล่า โอเคฮะเราวิ่งเข้าบูนฮะบูนอะไรโอ้เราไปเท้า แจ่มวาว แจ่มใจแดมแจ่มวาวนบัดนาวเขาโดนใจ
No! God, please, no! No! No!
ส่องต่อไปฮะเขาบิงไม่ได้ฮะ
No!
เอ้ยโอ้ย จังหวะหมอลำเอ้ยอย่าเดินดิ เอ้ย อย่าเดินอย่าเดิน อย่าเดินได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์เอ้ยอย่าเดินได้ไหมถ้าเธอไม่บิงเอ้ย อะไรกัน เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้าเปล่าพี่ชายพี่ชายเล่นแต่ผมไง คนนี้ Nurse ไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่แต่ตาเมื่อกี้มันอย่างช่ำเลย พี่ตรงนี้มีคนปั่นอะเอามันได้นะ บิงอยู่ด้านบน
Brother, what's that?
Oh, yes, Daddy.
ชอบใจเฟลิกชอบใจเฟลิกคู่กันนั่นแหละ โอเคตานี้ถือว่ารอด4ว่ะเป็นตาแรกของคลิปนี้เลยป่ะ <laughs> เนียนเฉยไม่ใช่รอดเฉย งงใครติ๊กไปงง
เฮ้ยปากดี
<laughs>
What the hell?
วัดแต่เซ็กมาทุกคนกลุ้มใจไหมแบบท้อไหมที่แบบมีเจ้าของช่องปัญญาอ่อนแบบนี้ <laughs> ทำไมอยู่ๆติดอ่ะไอ เวสเกอร์มึงเน็ตมึงดีเลยหรือไงวะเพื่อนเปิดที่ฉันจะรอสเปรย์ตอนนี้ผมก็เอากุญแจมานะครับแต่ว่ามันเป็น <laughs> มันเป็นสีม่วงไม่มีสีแดงมีแต่สีม่วง เอาเดี๋ยวแล้วมาแขวะตรงนี้เลย ใกล้กันเกินใกล้กันเกิน ลงล่างก็ได้ครับ ถ้าพี่ไม่ว่า เอาถ้าพี่ไม่ว่า โอ้โหไม้ตรงนี้ตัวมันมีเลย ไงมันไม่มีวะ โอเคมันก็จะเฝ้านะไอ้กุญแจนี้เราสามารถเห็นออร่าเพื่อนได้เอาเพื่อนช่วยกันละโอเคเราดูออร่าเพื่อนดิ โอเคอยู่นู่นเฟิงหมินโดนไล่นะมันดีนะทุกคนเดี๋ยวเราหาเนี่ยเราเจอนิเคสละนิเคสอยู่ตรงนู้นนะเอ้ยคอมเป็นไรนะแหลกเกิน thank you my bro โอเคเรากดกุญแจดูออร่าเพื่อนอีกคนนึงเพื่อนอยู่นู่นโอ้ไล่เคสอยู่โอเคสวยแล้วเราก็จะมาช่วยเฟิงหมินกันก่อน เราช่วยเพื่อนเร็วด้วยแล้วก็หิวหรือเปล่าครับไม่หิวน้องสาวน้องสาวกูโอเคฮะ ปั่นแต่เครื่องนะครับ เข็มแดงเลยเหรอเพื่อน เกิน เอ้า <laughs> โดนไอ้เฟิงหมินเวนนะครับเข็มแดงคือสูตรเปล่าเลยนะเมื่อกี้ ที่ใช้ไปอ่ะ เอ้าสเต็ปเจี๊ยกสเต็ปเจี๊ยก เนี่ยนี่เราหลอกนะ หลอกไม่ได้ <laughs> รอบมันสั้นไป เดี๋ยวเราลงล่างขวาลายซ้ายดีเพื่อนขวาแล้วกันโอ้โห ขวาลายซ้ายดีของจริง เหมือนเขาจะกลับไปซ้ำเฟิงหมินปะ โอเคตามเรามานะ เขาเสียไปแล้วชาหนึ่งนะเดี๋ยวลองวนกัน เอ้าเฉยวนตรงนั้นเฉย สวย เดี๋ยวเราวนกลับมา โดนหน้าต่างได้ กลับไปเล่นตรงไม้ได้นะ สวย ต้องพังไม้ปะ มันไม่พังไม้ด้วยไงประเด็น โอ้ อีบล็อกมันไม่ลดเหรออุตส่าห์นั่ง ผ่านไม่ได้ละพี่แกมาละ
หลอกแบบดิจิตอลไฮเทคดิจิตอลดิจิตอล
โอ้โหโดนจนได้ ลงมาไหม ไม่ลงมาวะ โอ้โหเราตามมาถูกที่ด้วย โอ้แมนเอลทีโอ้โห ไม้เล่นไปแล้ว ตรงนี้ยังไม่เล่นไม้นะ อันนี้แมวทีได้อยู่มั้ง โอ้โห ฉิวเฉียด แย่ละไม่ซ้ายก็ขวา ผมไปขวาเลยซ้ายโอ้โหเรียบร้อย โหตัวอ้วก เห็นเราแล้วไงประเด็น <laughs> เห็นกรุยเกลี้ยว อ้าว สังงั้น มันเยี่ยวรถไปแล้วนะทุกคน อ๋อเหม็นเหม็นเหม็นเวนแล้วเราตัวเหม็นฟรีเลยแบบนี้ เวนเลย ขอมีไม้ด้านขวา ขวาลายซ้ายดีทุกคน
Hello.
อ้าว
ดิจิตอล หลอกแบบดิจิตอล ไปเกิดใหม่ไป นานนี้
ตั้งใจจูก่อนแป๊บนึง หน้าต่างก็บล็อกนี่หว่า เออ โอเคเพื่อนน่าจะปั่นเสร็จ ถือว่าผมยอมเสียสละ <laughs> ลืมไปเล่นเพลินจนลืมว่าตรงนี้ไม้แม่งไม่มีนี่หว่าเดี๋ยวดูเซต perk killer โอ้โหตึงๆทั้งนั้นนะตาคลิปนี้นะชอบพูดผิดว่าตานี้เป็นคลิปนี้คลิปนี้เป็นตานี้แล้วแต่ผมเลยตอนนี้โอเคนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ perk Felix ก็เป็นยังไงกันบ้างนะก็คือมีประโยชน์แหละผมบอกเลยถ้าเราเห็นคุณค่าของ perk มันนะทุก perk มีค่าหมดอยู่ที่ว่าเราจะใช้มันยังไง โอ้โหสอนข้อคิดแง่คิดไปด้วยโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม see you around bye bye เย่ bye bye ครับผม